สวัสดีครับ ผมนายสถาพรคำประวัติ เป็นตัวแทนจากกลุ่มการจัดการเชิงกลยุทธ์ของบริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัด นำเสนออาจารย์เยาวรัตน์จิตวโรดมครับ สมาชิกในกลุ่มก็จะมีนายศิครินทร์ ฮาจิยะเอสฟาฮานิ และนายสถาพรคำประวัติครับ ประเภทของธุรกิจนะครับ การผลิตเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์อื่นๆ ซึ่งไม่ได้จัดประเภทไว้ในที่อื่นครับ ในด้านวัตถุประสงค์ เพื่อส่งมอบความสดชื่นในประเทศไทยด้วยเครื่องดื่มจากแบรนด์ระดับโลกนะครับ ควบคู่ไปกับการสร้างผลประโยชน์ให้กับลูกค้า พนักงาน ชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม ในด้านของวิสัยทัศน์ ก็คือเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ที่มุ่งเน้นในการสร้างและเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกให้กับ community ครับ บริษัทมีหลากหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้ส่งผลต่อการวางแผนเชิงกลยุทธ์ของบริษัท ก็จะมีกระบวนการผลิตนะครับ แล้วก็การควบคุมราคาของสินค้า แล้วก็ด้านอัตราเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็เรื่องระบบสื่อสารและปัจจัยด้านเศรษฐกิจครับ ในเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับเราก็จะมี High Speed Line นะครับที่เป็นสายการผลิตที่รวดเร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับกำลังการผลิตอยู่ที่ 2,000 กระป๋องต่อนาที ส่วนการควบคุมราคาสินค้าครับ บริษัทกำหนดราคา การรับเหมาโครงสร้างหรือตามขนาดของสินค้า และการที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับซัพพลายเออร์นะครับทำให้การตกลงราคาสินค้านำเข้ามานั้นเป็นไปได้ตามที่ต้องการ สามารถควบคุมราคาได้ตามมาตรฐาน ในด้านของอัตราเงินเฟ้อนะครับ การสูงขึ้นของอัตราเงินเฟ้อนะครับ เป็นผลมาจากการที่สูงขึ้นของราคาสินค้าในกลุ่มอาหาร โดยเฉพาะผักสดผลไม้สด เนื่องจากฝนตกหนักทำให้มีน้ำท่วมในที่พื้นที่เพาะปลูกครับทำให้ปริมาณการผลิตเนี่ยลดลง ขณะที่สินค้ากลุ่มพลังงานครับราคาลดลง เช่น กระแสไฟฟ้า น้ำมันแก๊สโซฮอล์ระบบการสื่อสารนะครับ ทางบริษัทมีช่องทางการติดต่อออนไลน์ 4 ช่องทางหลัก นั่นก็คือ Facebook LINE เว็บไซต์ และโทรศัพท์ครับ ปัจจัยด้านเศรษฐกิจนะครับ เป้าหมายทางการตลาดของบริษัทไทยน้ำทิพย์นะครับ จะมุ่งเน้นไปที่การขายในทั้งในประเทศแล้วก็ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ผ่านการหลากหลายของผลิตภัณฑ์ และพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตครับ ทั้งนี้นะครับ บริษัทให้ความสำคัญในการสร้างความยั่งยืนในธุรกิจในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ และปัจจัยแห่งความสำเร็จ Key Success Factor ก็คือมี Economy of Scale Innovation Service Quality Location แล้วก็ Value Added ครับ ในส่วนของ Business Strategy นะครับ จากการวิเคราะห์ทั้งปัจจัยภายในและภายนอกขององค์กร ตามตาราง IE Matrix นะครับ ว่าบริษัทอยู่ในตำแหน่ง Strength Opportunity นะครับ ซึ่งแสดงให้ถึงศักยภาพในการเติบโต ผ่านการใช้จุดแข็งที่มีอยู่ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ย ได้ทำการวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างครอบคลุมครับ เพื่อในการวางแผนทิศทาง และกลยุทธ์สำหรับการดำเนินธุรกิจภายในอนาคตข้างหน้าครับ จากการวิเคราะห์เชิงลึกเพิ่มเติมนะครับ พบว่าอุตสาหกรรมปัจจุบันเนี่ย มีความเข้มแข็งแล้วก็มีโอกาสในการสร้างกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แม้ว่าบริษัทจะต้องอาจจะเผชิญกับผลกระทบจากภายในแล้วก็ภายนอก เช่นเรื่องต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนะครับ จากสภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวน แต่ด้วยประสบการณ์ของ thainamthip นะครับที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ชื่อเสียงและชื่อเสียงที่ดีของแบรนด์นะครับทำให้ยังคงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้ และได้รับการยอมรับในตลาดนะครับ บริษัทจึง รักษาตำแหน่งผู้นำได้อย่างมั่นคงนะครับ จากการประเมินจากปัจจัยต่างๆนะครับ บริษัทจึงเลือกใช้กลยุทธ์ในการเป็นผู้นำด้านต้นทุนนะครับ เป็นหลักการดำเนินธุรกิจต่อไปโดยมุ่งเน้นไปที่การลดต้นทุนเพื่อรักษา ความสามารถในการแข่งขันด้านราคานะครับ ซึ่งเป็นคีย์หลักในการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และเสริมความแข็งแกร่งให้กับบริษัทในตลาดครับ ขอบคุณครับ